สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามในช่อง YouTube นะครับ นายช่างไฟฟ้า by ทีวุฒิแล้วก็ ทางแฟนเพจด้วยนะครับนายช่างไฟฟ้า by ช่างวุฒินะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบจริงนะฮะข้อสอบจริงนะครับของนายช่างไฟฟ้าของท้องถิ่นหรืออบทที่ผ่านมาในปีหกสี่นะครับในช่วง เดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ อ่าก็มีพี่หลายคนนะได้รวบรวมมาให้ทางแฟนเพจนะครับ ในแฟนเพจแล้วก็ ในช่องทาง TikTok ของผมนะครับผมก็จะรวบรวมมาเป็น ข้อสอบจริงให้ซึ่งบางข้อนะครับผมก็ เอาเอามาแต่งเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าจำออกมาได้ ไม่ไม่ไม่หมดนะครับ ซึ่งบางข้อเนี่ยก็แต่ง ที่ไม่เหมือนข้อสอบจริงเลยนะครับแต่ในอาจจะมีลักษณะ คำถามแล้วก็ขอบเขตในการในช้อยคำตอบมาเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องต้องขอบอกก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อบางเผื่อบาง พี่พี่คนไหนเนี่ยไปสอบแล้วก็ จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ตรงกันซึ่ง ก็บางข้อไม่ตรงกันจริงๆนะผมผมมาแต่งเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นข้อสอบจริงเลยนะครับพี่ปีหกสี่นะครับของอบทผมเอามาให้ อ่าไม่ใช่ผมเอามาให้ผมรวบรวมได้หกสิบข้อนะครับอ่าเผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ คนไหนที่เตรียมตัวสอบนะครับก็ เบื้องต้นก็ขอฝาก ช่อง YouTube แล้วก็ แฟนเพจให้ด้วยนะครับพี่ๆฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อแรกนะข้อที่หนึ่งนะครับ เขาถามว่านายช่างไฟฟ้าอบทหรือส่วนของท้องถิ่นเนี่ยรับผิดชอบงาน รับผิดชอบปฏิบัติงานด้านใด นะครับปฏิบัติงานด้านใดครับ กอไก่ด้าน ระดับแรงดันต่ำขอไข่ด้านระดับแรงดันปานกลาง คอควาย ด้านระดับแรงดันสูงและงองูปฏิบัติงานทุกด้าน ทุกระดับ ข้อนี้ตอบอะไรครับ ข้อนี้ตอบ กอไก่ถูกต้องไหมครับ ข้อนี้ไม่ไม่น่าจะยากนะน่าจะเป็นข้อที่เก็บแต้มได้นะครับเพราะว่าอะไร ของนายช่างของส่วนท้องถิ่นนะครับเขาต้องรับผิดชอบเอ่อขอไปครับรับผิดชอบงาน ในระดับ แรงดันต่ำนะคือ ฝ้าของมิเตอร์มาหาผู้ ผู้ใช้งานนะครับก็คือง่ายๆก็คือ มีความคลุกคลีกับชาวบ้านประมาณนี้นะครับ คือด้านแรงต่ำ นะครับตอบกอไก่ ต่อมาข้อสองครับข้อสองเขาถามว่าการปฏิบัติงานการติดตั้งไฟฟ้าต้องมีหนังสือรับรอง จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสาขาใด ด้านไฟฟ้านะครับด้านไฟฟ้า สาขาใดครับ ด้านไฟฟ้าก็ก็ต้องมีอะไรครับ กอไก่สาขาเครื่องทำความเย็น และปรับอากาศขอไข่ สาขาติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารคอควายสาขาการติดตั้งไฟฟ้าภายนอกอาคารและงองู นะครับสาขา ช่างซ่อมรถยนต์นะข้อนี้ตัดออกไปได้เลยช่างซ่อมรถยนต์ไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าแน่นอนถูกต้องไหมครับ อ่าสิ่งที่เราต้องมีคือข้อไหนครับอันนี้ตอบข้อ ขอไข่นะครับก็คือสาขาการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารนะต้องมีต้องผ่านระดับต้องผ่านระดับ ฝีมือแรงงานมานะครับเขาจะมีใบประกาศแล้วก็มีบัตรให้เรียกเรียกใบเซอร์ทางไฟฟ้านั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อสามครับ ข้อสามก็ถามว่า อาการเมื่อร่างกายได้สัมผัสกระแสไฟฟ้า ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์ จะเกิดอาการ ความรู้สึกแบบไหนนะครับ ข้อนี้ตอบอะไรครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับ กอไก่เนี่ยไม่รู้สึกขอไข่นี่รู้สึกได้คอควายเริ่มรู้สึกงองูกล้ามเนื้อกระตุกนะครับข้อนี้ตอบอะไรครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์เนี่ยจะอยู่ในช่วงที่ ไม่รู้สึกนะนะครับตัวนี้มันมีตารางของมันนะครับถ้า พวกรู้เริ่มรู้สึกบ้างเนี่ยจะมี อ่านะครับ ถ้าน้อยกว่าหนึ่งมิลลิแอมป์เนี่ยนะครับน้อยกว่าหนึ่งมิลลิแอมป์เนี่ยนะครับ น้อย กว่า หนึ่งมิลลิแอมป์เนี่ยนะครับ จะไม่รู้สึก นะครับจะไม่รู้สึก แต่ถ้าเริ่มรู้สึกได้เนี่ยนะครับมันจะมีช่วงตั้งแต่ หนึ่งมิลลิแอมป์ นะสองข้อนี้นะเริ่มรู้สึกเนี่ยหนึ่งมิลลิแอมป์ ถึง แปดมิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ในตารางนะฮะ แล้วก็พวกกล้ามเนื้อกระตุกนะครับจะอยู่ในช่วง แปดมิลลิแอมป์ ถึง ห้าสิบมิลลิแอมป์ นะครับ อ่าอันนี้คือช่วง อ่า เมื่อเราได้รับกระแสไฟฟ้าแล้วเรารู้สึกได้นะครับข้อสามตอบกอไก่ครับ ข้อสี่นะครับต่อมา เหมือนเดิมครับก็ถามว่า อาการร่างกาย ได้สัมผัสกระแสไฟฟ้าเนี่ยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยมิลลิแอมป์ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยมิลลิแอมป์เนี่ยจะรู้สึกแบบไหน ซึ่ง ไม่รู้สึกนี่เราเฉลยไปแล้วก็คือน้อยกว่าหนึ่งถูกต้องไหมครับก็ตัดออก ขอไข่รู้สึกได้ก็อยู่ในช่วงแปดถึงเท่าไหร่ครับของเมื่อกี้เนี่ย แปดถึงเอ้ยหนึ่งถึงแปดขออภัยหนึ่งถึงแปดนะครับ แต่ถ้าห้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะฮะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยครับ มันจะรู้สึก อาอาการเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงมากขึ้นก็คืออะไรครับตอบคอควายนะ หัวใจเต้นผิดปกตินะครับ โอเคครับต่อไปครับ ข้อห้านะครับการขออนุญาตใช้ไฟฟ้าชั่วคราวนะครับใช้ไฟฟ้าชั่วคราวเนี่ยใช้ได้กี่วันมีระยะใช้ได้กี่วันนะครับ ระยะใช้ได้กี่วันครับ ตัวนี้นะฮะ ผม ไปศึกษาดูในเล่มของ มาตรฐานของวสทนะครับสองห้าห้าหก นะครับอยู่ในข้อ อยู่ในข้อ สิบสี่ จุดสามจุดสองนะครับอันเนี้ย เขากำหนดไว้ว่าการขออนุญาตใช้ไฟฟ้าชั่วคราวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะงานพวก อะไรล่ะงานที่งานสังสรรค์หรืองาน พวกงานจัดเลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็อยู่ประมาณ ขอไข่ครับเก้าสิบวัน นะครับเก้าสิบวัน นะครับ อ่า ต่อไปครับ ข้อหกครับค่า เอฟ ที นะครับคือการนำเอาข้อใดมาพิจารณาค่าไฟฟ้า ก็คือตัว เอฟ ที เนี่ยตัว เขาเรียกว่า factor ของมันเนี่ยนะครับ อ่าก็คือเขาเอา นำข้อมูลในข้อใดเนี่ยมาพิจารณา ค่าไฟฟ้านะครับอืม ข้อไหนครับกอไก่สภาพอากาศ ขอไข่เศรษฐกิจคอควายต้นทุนการผลิต งองูก็คือถูกทุกข้อข้อนี้ตอบอะไรครับ อ่าตอบคอควายนะครับต้นทุนการผลิตนะค่า เอฟ ที เนี่ยก็คือค่าที่ ค่าไฟฟ้าที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มหรือลดนะครับตามการเปลี่ยนแปลงของต้นทุนนะครับที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งที่ ควบคุมได้นะครับอ่าโอเคครับ ต่อมาครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ เขาดูก่อน อ่ะอย่าลืมนะครับพี่คนไหนที่เข้ามาชมแล้วครับฝากติดกดติดตามนะให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะนำ ข้อสอบนี่แหละมาให้เรื่อยๆนะครับ โอเคต่อเลยนะครับข้อเจ็ดเนี่ยเขาถามว่าการปฏิบัติงานด้านไฟฟ้าเนี่ยต้องมีผู้ร่วมปฏิบัติงานอย่างน้อยกี่คน อ่ะข้อนี้ต้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับเขาถามว่าเขาถามว่าผู้ร่วมนะ ผู้ร่วมต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับ มีผู้ร่วมปฏิบัติงานอย่างน้อยกี่กี่คนเนี่ยถามว่าผู้ร่วมต้องนับกับเราสมมติว่าเราเป็นช่าง อ่าสมมติว่าเราเป็นช่างที่ปฏิบัติงานเนี่ยหนึ่งคน นะครับช่างปฏิบัติงานเนี่ยนี่คือตัวเรา นะครับเขาถามว่ามีผู้ร่วมที่มาช่วยงานเราเนี่ยอย่างน้อยกี่คน อ่าส่วนมากนะครับถ้าอ่านโจทย์ไม่ดีเนี่ยคนนี้จะตอบสองคน คำว่าสองคนก็คือ อ่าบวกมาอีกสองถูกต้องไหมนะครับแต่ ในการปฏิบัตินะครับเขากำหนดไว้ว่าต้องมีผู้ปฏิบัติงานเนี่ยอย่างน้อย กี่คนครับ หนึ่งคนก็คือผู้ร่วม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อรวมกับเราแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็น สองคน นะครับอ่าข้อนี้อ่านดีๆ นะครับ ข้อแปดครับ ข้อคำนึงเมื่อ สถานที่ปฏิบัติงานด้านไฟฟ้า เปียกชื้นอ่าเปียกชื้นนะครับ ถ้าเมื่อตอนที่เราปฏิบัติงานเนี่ยมันเปียกชื้นอ่าข้อคำนึงถึงเนี่ยเราข้อคำนึงถึงความปลอดภัยด้านใดนะครับกอไก่ความสะอาดของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ขอไข่ความสะอาดของเครื่องมือถูกต้องไหม คอควายความสวยงามของการวางตำแหน่งอุปกรณ์ แล้วก็งองูการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าลงดิน อ่าข้อนี้มันค่อนข้างจะชัดเจนถูกต้องไหมครับเมื่อเราอยู่สถานที่ที่เปียกชื้นเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงว่ามันจะมีการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าไหมข้อนี้ก็ตอบงองูครับ โอเคนะครับ ข้อเก้าครับ เขาถามว่า วัตถุตามข้อใด ควรหลีกเลี่ยง ผมพิมพ์พิมพ์ผิดหรือเปล่าพิมพ์ผิดนะขออภัยนะครับ ควรหลีกเลี่ยงเมื่อเพื่อ เอาข้อนี้พิมพ์ผิดนะนะครับน่าจะเป็น หลีกเลี่ยงเมื่อนะครับ เอาเขียนใหม่แล้วกัน เมื่อ ปฏิบัติงานด้านไฟฟ้านะครับ เมื่อเราเจออะไรเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติงานด้านไฟฟ้าเราควรหลีกเลี่ยงนะครับ กอไก่อโลหะ คอควายเอ้ยขอไปขอไข่โลหะคอควายพลาสติกงองูฉนวน ต้องหลีกเลี่ยงอะไรครับ ขอไข่ถูกต้องไหมครับเพราะว่าโลหะเนี่ยนะครับมันกระแสเนี่ยมันสามารถไหลไหลผ่านได้แต่พวกอโลหะพลาสติกฉนวนเนี่ยนะครับมันเป็น วัตถุที่กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านได้อันนี้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ต่อมาครับข้อสิบครับ ข้อสิบเนี่ยเขาถามว่า เขื่อนที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มากที่สุด ได้มากที่สุด อันเนี้ย อ่ะผม มันยังไม่ฟันธงนะแต่ถ้าถามแบบนี้น่าจะตอบถามว่าปีล่าสุด ไหมนะครับปีล่าสุดไหม สองห้า หกสี่เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสองห้าหกสี่เนี่ยก็ต้องเป็นของเขื่อน อะไรครับ เขื่อนภูมิพลนะแต่ถ้า บาง บางคนหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะเขาจะตอบเขื่อนอะไรครับ ศรีนครินทร์ นะแต่ตอนเนี้ยถามปีหกสี่น่าจะเป็น เขื่อนภูมิพลนะครับ โอเคครับข้อสิบเอ็ดครับเขาถามว่า เชื้อเพลิงที่นำมาผลิตพลังงานไฟฟ้ามากที่สุดในประเทศไทยอ่า คืออะไรนะครับคืออะไรคือข้อไหนครับกอไก่ถ่านหินขอไข่ชีวมวลคอควายก๊าซธรรมชาติงองูน้ำมันเตา ข้อนี้ตอบอะไรครับ ก๊าซธรรมชาติ นะครับอ่า ก๊าซธรรมชาติ ถูกต้องไหม นะครับ อ่ะต่อมานะครับข้อสิบสองนะ ข้อไหนที่มันไม่ยากนะผมก็จะไปเร็วๆนะครับ ข้อไหนที่มันค่อนข้างที่จะอธิบายได้ผมก็อธิบายให้ฟังนะครับ โอเคครับต่อมาข้อสิบสองเนี่ยเขาถามว่า โซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตไฟฟ้าชนิดใดอ่าข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่แจกแต้มนะ นะครับน่าจะได้ทุกคนตอบเลยแล้วกันนะครับข้อนี้ตอบ ดี ซี ไฟฟ้า กระแสตรงถูกต้องไหมครับ นะ นะครับ ไปเลยนะครับง่าย อ่าสิบสามเนี่ยคอนเดนเซอร์นะครับทำหน้าที่อะไรในระบบเครื่องปรับอากาศนะตัวนี้จะเป็นเรื่องของเครื่องปรับอากาศแล้วนะครับ ปีหกสี่เนี่ยมีเห็นมาหนึ่งข้อนะในเรื่องของเครื่องปรับอากาศนะครับก็ถามคอนเดนเซอร์ ถูกต้องไหมครับหัวใจหลักๆของมันเนี่ยระบบเครื่องปรับอากาศก็จะมีคอมเพรสเซอร์ถูกต้องไหมครับ คอมแล้วก็จะมีคอน เดนเซอร์ก็คือตัว คอยล์ร้อนนะครับแล้วก็จะมาเป็นของ evaporator ถูกต้องไหมครับ อ่าอันนี้คือหัวใจหลักของมันของเครื่องปรับอากาศนะครับก็ถามว่าแล้วไอ้คอนเดนเซอร์เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะครับ อัดสารทำความเย็นไหม ดูดสารทำความเย็นไหมหรือคอควายควบคุมความดันหรืององูระบายความร้อน นะครับข้อนี้ตอบอะไรครับ งองูระบายความร้อนนะครับถ้าเป็นของดูดและอัดเนี่ย ดูดและอัดนี่ก็คือตัวคอมเพรสเซอร์ แต่ถ้าเป็นตัวควบคุมเนี่ยก็เป็น ตัวควบคุมระดับแรงดันนะครับจะอยู่ในช่วงคอนเดนเซอร์มาหา evaporator นะอันนี้ตอบงองูครับระบายความร้อนนะตัวคอยล์ร้อนนะครับ